อ้าว
ตำมะม่วงเด้อพี่น้องเอ้ยพี่โอ้ย สุดยอดเลยตำมะม่วงเนี่ย
เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
นี่เนี่ยแซ่บๆคุณคนปลาเข็งก็มีเด้อครับ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
นี่ หอมกระปูบ้านนอกเฮาโอ้ยเก่งจังสิ
แม่
กูยางเนาะ
มีคู่ยาง
อ่ะ ไอ้ต้นหอม ต้นหอม กิน
โอ้มีผักมีมะเขือพร้อมครับ โอ้ยสุดยอด
มามาพี่น้องมา
มาพี่น้องมากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเที่ยงแล้วตัวนี้
ผักนอก
ผักนอกก็มีนี่
กินไป ตัวยังคักเลย อ้าวกิน ผักซีก็มี
ผักซี่ก็มีเนี่ยโอ้ยออมกระปูพูนน่ะ พี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ตำมักทั่วก็มีพี่ครับ
แก่จังหน่อยบ่
แก่อยู่ครับขึ้นมี มาเด้อพี่น้องชาวอีสานหมู่เฮามากินข้าวเนี่ยรวมผ้าเนี่ย โอ้ยมะเขือเนี่ย เบิ่งสกัดให้เบิ่งครับเนี่ย
แว่นไง วิ่งสายนี้วิ่งมันอยู่คนเดียวเลย ไหน
เข้าเอ้ย ยาย
มาครับมากินข้าวครับ
กินข้าววะ จักเลย
เพราะกระบี่ผมเลย
โอ้ยลิงมึงไม่จ่อมัน ตุกกระตุกไปนั่นละ
เอากินด้วยเฮ้ย
แซ่บมันแซ่บบ่
ตำบักม่วง ตำบักม่วงบ่แซ่บบ่มีบ่แซ่บแล้ว
เอาก็ตำบักม่วงแซ่บ
ป่นปลาป่นปลา
รอคุณเหลือคุณตีเลือกเขานะ เหนียวครับเหนียวเหนียวเหนียว
จะเป็นว่าเหมือนไก่ เฮ้ยจ่างไอ้ไก่แล้ว น้ำแง่ให้นี่ กระปู กินไหมตัวเลี้ยงเคยกินไหม
สุดยอดครับ
คนปลาเข็ง หอกมันเฮ้ย ปลาของมาม่าก็ยังกินเนาะ มาแม่ แล้วถามหาได้ป่ะ
แต่แห้งแล้วกินละมะม่วงอ่ะ
โอ้ยว่ายากนะ มองสิเขา กัดได้เมื่อกี้น่ะ ก็แซ่บจ้ะ
นี่น้ำแง่ไปก้นกระปูหวานนี่
เฮ้ย
สิเด่นให้หยัง ฮะ โอ้
เออกินแล้วไก่เป็ดมาแซ่บ
ว่าตั้งกล้องกินข้าว
ปนปลาดีกว่า
ตั้งกล้องกินข้าว
ไปว่าเข้ามา
เอาก็จะเรียนบ้านไม่ตรงวันเหมือนกัน
มา
มันม่วนไหมอย่างนั้น
กูแล้วเคอรี่นะ
ไม่รู้ ส่งแล้วมั้ง รับแล้วมั้ง
โอ้ยกินข้างนอกดีไหม
อืม
เอาไปเลี้ยง
เอาจังไรมา บัวเต้นต่ำ
ออกคลิปแล้วเลี้ยงเลย นี่เขาว่า
ต่ำห่วง
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งให้ดู
อ่ะ
<laughs> กดติดตามไหมนะ
ไป ไป ทำไมอ่ะ เหรอ
ผมว่าเขากล้องโม่แล้ว
อยู่ในห้างเบิด
อืมรู้ป่ะ แซ่บป่ะ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บป่ะน่ะ แบบยังกินอีกเหรอ
เดี๋ยวก็เอาเสียงนี้ก็สิทธิ์อีก
อืม แล้วก็ถือก้อนนะคะนะ
กูทนไปน้ำตัดออกดิ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเด้อนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
คุยกันเนาะ อันนี้นะรถนู้นมีแม่นอย่างนี้
โอ้
เป็น
ลิขสิทธิ์
แพงก็ติดเขาโอ้ โอ้
ไม่ควรนะลูกมึงเนี่ยแต่ก็ไม่โตกันจ้ะ
ไปเราไปเติมแบตให้มัน
หมดแล้ว
เอ้ยหน่อยแล้วนี่ นั่งหลัง
ต้นได้ตัดออกเนี่ย มันกดแล้วมันก็ไปเล่นน้ำ
แซ่บปะ หืม บอกกับว่าถอดให้เขา เอาไปผู้สาวเห็น
นี่แหละคนบ้านนอก ผักซี่ครับผักซี่
โอ้เกียร์เขา
อย่ามาอย่ามา
มานี่มามานี่มามาพ่อนะ
อ้าว
ผักนอกครับ
โอ้ยกินคำกินงานเหลือ
นี่ละตัวมันที่ได้ ไอ้วิว
ทำไง
ข้างนอกปนปลา คุยเลย
คนปลาครับฮะสุดยอดเลยเห็นบ่ครับ
เอาไปแล้วเนี่ยป่า กินจะแซ่บเลย
โอ้สุดยอดครับพี่ มีผักเด้อมีป่นครับ
แซ่บดีเนาะ
เมียบ่มีนะครับคุณ เมียบ่มี แล้วบ่มีเมีย เราเป็นพ่อหมายเหรอครับ
เป็นผู้เบา
ติดต่อแล้วครับ ติดต่อมาหน่อย เฮ็ดเบียกดีเป็นนายช่างพร้อมครับ ช่างเฮ็ดบ้านต่อเติมได้
แล้วมีตรงนี้แล้วจึงมา แม่นบ่
สนใจติดต่อ
นี่แหละครับชีวิตคนเดียวจังซี่แหละ เป็นโสด
สุดเนาะ หนึ่งจะมาหลายสิเขา
ไป
อ๋อต้องเป็นสั่ง
อ่า
ไม่กินน้ำไป
หลายดอกนั้นบ่อยู่
บอกว่ายังไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
คือถูกเนี่ย
ลูกเนี่ย
หาเงิน ได้เงินด้วยกันนะ
สูบหยามมันเลยมันเลย ด้วยบ่ไปด้วย
ปิด
สูบหยามมันปึด ไม่ด้วยเป็นรอยไปนะเขาบ่ไปเนี่ย
หมอข้ายำเนื้อเนี่ย หมอข้า ข้าหน่อย
มันสิหินพอ
ฮะ
มันจะบึนปวดดิ
แซ่บเนอะ
ว่าอยู่กับน้ำเมื่อก็อยู่
เปิด รถจะเจออยู่ร้าน บ้านประตูนู่น
มองอื่นบ่มีแล้วครับข้างนอกเนี่ย พี่อยู่พี่หลายหลายข้างนอก
มันมาทวนมา
อ๋อตัวคน
ทวนดิ
กิน อิ่ม
มือเปิดจะยาก
กินหนักไปงาน
เอาถือเปิดแห้งเอาถือปิดแห้งยาก ไม่ยากแค่นี้ ได้หลายเงิน
ตัวมันเนี่ย
ยาก
ไม่ติดเนี่ย
ปวดตัวเลี้ยงกันแล้วมีสองน้ำหมู หาปลาหาหนูหาในโอ้ย
ใครเนี่ยน่ะ ใครหนูไม่เคยเลย
หาอย่าง
ห่างหนูไว้จะทายเลย นั่นว่าเขาสับเจ้าของไทยมั้ง
ได้ดูอยู่หนูมือสามสี่ตัว
คุณน่ะ
อืมต้อง
ปีกข้างนอกยังหลายเลย
เมื่อกี้ได้มือแล้วจะกูกิ๊ก
โอ้โหน้ำมันเห็นเสือ
อ่ะกินกันไปเลย
เมื่อเดียว
อุ้ย เนาะ มันหลาย
แน่นมาเหี่ยวเห็นอย่างเดียว เห็นเนี่ยคุณหมอหาบ่กิน
บ่เห็นครับ
อ๋อหาขายเนาะ ลืมไป
ไม่กินเลยเนาะ
บ่กิน กินดูมันก็เบื่อดิ
เออมันเป็นน้ำมันนะบ่อยู่ยังอยู่ดี
กินข้าวกล้อง ข้าวกล้องเขาไปไกลฮะ
เข้าก่อนนะ เข้าก่อน
คนมีลูกมีเมีย
เขาแล้ว
มันเป็นทันนะเขา
ก็บ่อยากไปไกลคือว่าน่ะ เขาแล้วนะ
ยกไปหนูจิก เอาละ เอาหน่อย
คือร้องไงก็เขาเจ้า ร้องไงข้างบนน่ะ
โอเค
อ่ะ
ทิ้งทิ้งไข่
ตีมันเกิดเลยมาเขาคน
เนาะ
มันก็ดีนี่
เฮ้ย
ผักชีครับผักชี
จะเล่นน้ำไหมอย่างก่อน
ใครต้องการซื้อหนูครับ มีหนูอยู่หันหาโต
เออ แม่นเนี่ย ต้องการซื้อบอกนะ กินข้าว
ไปสนีย์มาเหรอ
เอิ้นพ่อใหญ่กินข้าวเนี่ย
กินข้าวแล้ว อืม ผักธุรกิจกันด้าน
บ่มานี่ก็มาหันติ
อืม ผักต้นหอมแล้วค่ะนี่ ต้นหอม
กินผักต้องกินหลายๆครับบ่มีโรคมีภัย
อืม
ร่างกายก็สมบูรณ์ จังซี่ครับนี่ผักนอกนะครับ
แม่น
พ่อใหญ่จักปีกันเนี่ย
30 ปี
เบิ่งตัวเองครับหน้าตาก็จังซี่ล่ะ
บ่รอ
จักปีก็ทายเอา
ไปเบิ่งติ คอมเมนต์มาเบิ่ง จักปี หน้าแบบเนี่ยครับ บ่บายจักคืนครับเป็นหยังสินอน
แล้วเมื่อไงเขาแก้นี่ต้มไก่กินเนาะ กินปนไว้ก่อน
มันปนกระเทียบกันเนาะ แต่อย่ากินหนูหลาย
ไม่เอาจังมากินด้วยมันเคยไม่กินมันกันนะก็กินมันคนกินเนี่ย หากินแต่ของด้วย นำมันไป แต่ว่าตำเครื่องทำ
แซ่บ
อ่ะ
สดท้อนน้ำพุ่นเผ็ดเผ็ด ผักนอกครับผักนอก
กินแล้วก็แซ่บแซ่บ
ครับกินเยอะอยู่
กินอะไรครับ
มันแก้วดี
กินผักนึงสิครับสิ
แก้วดี
ปนด้วยครับนี่ ปน กับผักนอกเลยโอ้ยสุดยอดนึงสิ
จังสิไรคอมเมนต์ไหนเนาะ ติดตามมาเด้อค่ะ เปิดฟังเลย
สนใจติดต่อเลยครับ ช่างเรียง
ต่อเติมบ้าน
ทางไงครับ ใครบ่ทันเฮ็ดบ้านติดต่อ เพื่อท่านมีลูกมีผัวก็ติดต่อได้
มะม่วงอยู่บ้านครับดกดกพี่ตำมะม่วงด้วยครับเนี่ย
โอ้ตายแล้วเนาะ เออต้นปลาแซ่บก็ยัง ต้นกระแซ่บเลย เอาก่อนเนาะ
ทางหน่อยสนใจฮะ มันออกดังมันออกหู เผ็ดกระแม่น
กินเบิดกิโลนึงแล้วครับผักนอกเนี่ย
<laughs>
อืม
พวกนอกกินแต่พวกนอก เอาไปทั้งนุ่มเขาเขียน มันก็โผล่
กินกับข้าว มาแรงจริง
แล้วจริง นี่ยังว่าอิ่ม เดี๋ยวออกไปใกล้กิน เดี๋ยวออก เอากินเอามือตัว
เปิดอยู่เด้ หันบ่มีอืดอยู่เด้
เอาหน้ายังไม่หยุดเลย หาทองมันที่สวนเห็ดดีป่ะ
เผ็ดเนาะ
โอ้บ้านป่ะ หลายไหมปีนี้
100 กว่าสอบครับ
โอ้ยหลายจริง
หาผู้กินซอยบ่มี
ขายบ่ล่ะ ขายบ่
ผู้สาวแถวที่สวนก็
ขายเบิดแล้ว
สนใจกันติดต่อเลยครับ
ห่วย
โสด แล้วมาบ่โสด มันพูดแต่ว่าเสีย
มันบูดแล้วลูก แล้วมันเย่ออกมาเมื่อวานนี่ กินหมดคนน่ะคนก็ไป
ได้เลยเนาะ
อิ่มละ
พอละ
กดติดตามไปเนี่ย ออกตัวยัง
เอาละกินอิ่มแล้ว
พอละ
ครับ